ถ้าใครไม่อยากเข็นอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าไปหา stand ใช้เถอะ โคตรหนัก เออ เหี้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Flookswagen เช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเซเว่นนะครับผม อยู่กับเจ้านี่เลย ผมจะพามาดูบอกด้วยคำเดียวโคตรโคตรเขอะนะครับ ไม่ได้ล้างนานมาก ดูดิ คอนี้สนิมจับไปเรียบร้อย ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูการล้างโซ่ ต้องไม่ใช่การล้างโซ่แบบธรรมดาครับ เพราะมันเป็นการล้างโซ่แบบไม่มี stand ครับผม ก็เข็นกันวนไปนะครับผม เข็นยาวๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปใช้เป็นกล้อง GoPro แทนนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้สองมือในการล้างนะครับผม มันอาจจะดูเป็นการล้างโซ่ที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตนิดนึงนะคุณผู้ชม โอเค ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน พอดูทรงแล้วต้องเข็นอีกไกล มันเป็นการ มันเป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะ กับการที่ต้องมาแบบกระเถิบกระเถิบทีละหน่อยอย่างเงี้ย จะให้ง่ายสุดๆอะซื้อ stand ซื้อ stand มาดีดยกล้อขึ้น แล้วก็ค่อยๆหมุนล้อล้างง่ายกว่ากันเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่มี stand ผมก็จะใช้วิธีนี่แหละ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีสองตัวนะครับ หลักๆก็จะมีใช้เป็นสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล้าง ซื้อมาตอนนั้นรู้สึกจะสองร้อยเก้าสิบบาท ใช่ สองร้อยเก้าสิบ เจ้าตัวนี้ได้มาจากศูนย์คาวาซากิเลยนะครับผม ตั้งแต่เอารถไป service เมื่อนานมาแล้วนะครับผม นานโคตรๆเลย รถผมขาด service นานมาก แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ หาซื้อที่โฮมโปรนะครับผม เป็น chain lube ตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบ อ่า ล้างเสร็จ ล้างด้วยตัวนี้เสร็จ ก็ต้องเคลือบด้วยตัวนี้ ตัวนี้ต่อ อ่า ขั้นแรกเอาตัวนี้พ่นไปก่อนนะครับ พ่นให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้ประมาณสักนาทีสองนาทีนะครับผม ค่อยเอากระดาษทิชชู่เช็ดออกนะครับ นี่ อุปกรณ์ก็ค่อนข้างสู้ชีวิต เตรียมกระดาษทิชชู่มาจากบ้านนะครับผม พร้อมเลย เข็นมาล้างตรงดินนะ เพราะกลัวพื้นตรงนั้นจะเปื้อนนะครับ แล้วก็นี่ แปรงสีฟัน จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณไปซื้อ น้ำยาล้างโซ่จริงๆอ่ะ บางยี่ห้อเขาจะแถมแปรงล้างโซ่มาให้ด้วยนะครับ คุณไม่ต้องมาหาแปรงแบบ handmade อย่างนี้เลย <laughs> ดูสภาพแปรง เป็นแปรงโดนปลดประจำการนะครับผม ใช้แล้วเหงือกบาน หมายถึงถ้าใช้ต่อนะ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่ติ๊กจะมาใช้วิธีล้างโซ่แบบผมไม่ได้นะครับ เพราะพี่ติ๊กไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอเค เราพ่นไปเลยครับผม พ่นไปจนครบเลยนะครับ พ่นตรงนี่ พ่นที่สเตอร์ด้วยก็ได้ครับ เราล้างแบบคนไม่มีสแตนยกเนาะมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อืม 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 มันก็จะแบบไงไม่ต่อเนื่อง หงุดหงิดจังเลย ถ้าใครไม่อยากเข็นอย่างนี้นะครับก็แนะนำว่าไปหาสแตนใช้เถอะ โคตรหนัก เออ เหี้ย เข็นไปเจอร่องนี่จบเลยนะ พื้นไม่เสมอกันอีก สู้ชีวิตเกิน โอ้ย ชีวิตแม่งโคตรลำบากเมื่อกี้มันไม่ถึงโอเคพ่นอัดเข้าไปโลด โอเคแล้วก็นั่งรอมันสักแป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งนาทีสองนาทีครับผมเดี๋ยวค่อยซับด้วยกระดาษทิชชู่ให้เอี่ยมนะครับแล้วค่อย พ่นเคลือบอีกทีหนึ่ง อ่าลืมบอกตัวเคลือบซื้อมาประมาณสามร้อย กว่ากว่าสามร้อยปลายๆเกือบสี่ร้อยนะครับหาได้ตามโฮมโปรทั่วไป แล้วเราก็เอาแปรง ขัดขัดนิดนึงนะครับตามข้อต่อโซ่นะครับ ขัดเอาเศษฝุ่นเศษดินออกนะครับ ดำปิดปีเลย ระหว่างมีสแตนกับไม่มีสแตนต่างกันยังไง ถ้าเกิดมีสแตนนะครับเราดีดล้อหลังลอยใช่ไหม เราแปรงรอไว้แค่ตรงนี้แล้วเราก็มือหมุนล้อเอา แค่นั้นเอง ไม่ต้องเอามือล้วงเข้ามาอย่างนี้ เป็นวิธีล้างเรียกว่าแบบ ชั่วคราวแล้วกันล้างแบบชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็จะเอารถไป service นะครับก็ให้เขาล้างให้ที่ศูนย์เลย แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับร้านล้างรถ เขามีบริการล้างสีล้างสีรถแล้วก็มีรับล้างโซ่รถด้วยนะครับก็จะทำให้ครบขั้นตอนแต่ว่าอันนี้ผมมาล้างแก้ขัด เรียกว่าล้างแก้ขัดแล้วก็ ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ล้างแบบใช้สแตนดีดล้อขึ้นนะครับ บางคน บางคนอาจจะยังเข้าใจวิธีผิดนะครับ เวลาดีดล้อลอยแล้วอะ ให้เราใช้มือหมุนล้อเท่านั้นนะครับเวลาที่เราจะล้างนะครับ ห้ามใช้วิธีสตาร์ทเครื่องแล้วให้เฟืองมันหมุนนะครับหมายถึงให้เฟืองให้ล้อมันหมุนแล้วเราเอามือรองไว้อย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฟืองมันจังหวะพลาดนิดนึงอะถ้าเกิดมันดึงมือเราเข้ามาในเนี้ย บอกเลยว่าเลือดอาบนะครับ มันคมนะฟันสเตอร์เนี่ยอย่าให้มันได้ อย่าให้มันได้ดึงมือเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้มือหมุนนะปลอดภัยที่สุดนะครับ ควรที่จะเอาไปล้างมั่งได้แล้วนะเอาจริงๆ ผ่านมาทั้งฝนผ่านมาทั้งน้ำท่วมไม่ได้ล้างเลย นะครับ รถเข้าคาแคร์ล่าสุดนี่คือเมื่อหลายเดือน หลายเดือนมามากนะครับผม โอเคครับเราก็จะถอยหลังไปนิดนึง เอ้ยลุ้นจัง โอเค
อ้าว มีหมามาทำข้าว
ไหน เฮ้ย ว่าไงเพื่อน <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นน้องมัวแต่ก้มดูรถ <laughs> วิ่งเตลิดไปเลย โอ้ยขอโทษไอ้หมาน้อย โอเคครับเช็ดเอี่ยมแล้วเราก็จะมาปิดท้ายด้วยเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเค อันนี้คือเช็ดเอี่ยมทุกขั้นตอนแล้วนะ นี่ สมมุติว่าเอี่ยม นะครับแค่เอาเศษดินเศษอะไรออกก็พอแล้วนะครับผม เอาไว้ไปล้างแบบครบขั้นตอนอีกทีตอนเอารถไปล้างแล้วกัน สาเหตุที่ผมเอามาล้างเพราะว่าเสียงโซ่มันดังนะครับผมบางข้อสนิมมันขึ้น ในเวลาขี่เสียงมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับผม ก็เลยเออเอามาล้างสักหน่อยแล้วกัน ล้างแก้ขัดเอง สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสแตนยกรถนะครับก็ใช้วิธีอย่างผมได้นะครับ เข็นไปเข็นมาอย่างนี้นะครับแต่ก็จะเมื่อยนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับผมรอสักแป๊บหนึ่ง เกิดทิ้งถ้าเกิดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอะ เวลาที่เรา อ่าเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ พอมันจับตัวแล้วอะมันจะเป็นฟิล์มยืดๆครับผมมันจะเป็นเหมือนฟิล์มหล่อลื่นอะมันจะยืดๆเหนียวๆนิดนึง เพราะนั้นอย่าเอามือไปโดนนะครับเวลาพ่นเคลือบไปแล้วมันจะแค่นี้ อ่าโอเค โอเคครับผมวันนี้ก็มาบอกวิธีการล้างโซ่แบบคร่าวๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูได้บ้างนะครับผม เป็นวิธีที่ผมใช้แก้ขัดได้เป็นประจำเลยแหละวิธีนี้ นะครับเข็นรถจนเมื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะให้ง่ายก็ไปหาซื้อสแตนมาไว้สักตัวหนึ่งนะครับราคาไม่แพงมากก็ได้ครับเอาไว้ยกท้ายเวลาล้างโซ่ชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมฝากไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค นี่สภาพ มอมแมมเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวเอารถไปล้างเดี๋ยวจะรีวิวให้ได้รับชมอีกทีนะครับผม โอเค goodbye see you again.